ถ้าหนีสึกก่อนปาราชิก กลับมาบวชได้ไหม ก็ถ้าก่อนปาราชิกก็บวชได้ไง แต่ถ้าปาราชิกแล้วมึงจะชิ่งสึกก่อนไม่สึกก่อนก็บวชไม่ได้จ้ะเพราะมึงปาราชิกตั้งแต่มึงสอดใส่แล้ว นั่นน่ะปาราชิกไปเรียบร้อยแล้วไม่เกี่ยวกับการสึกไม่สึกมึงปาราชิกถอดพระเหลืองออกได้เลยไม่ต้องเปล่งวาจาสึกก็ได้ หลายคนยังเข้าใจนะว่าปาราชิกต้องเปล่งวาจาที่เขาเปล่งวาจาแสดงสัญลักษณ์เท่านั้นเองให้มีภาพข่าว ให้มันมีสักขีพยานแต่ความเป็นจริงถ้าปาราชิกแล้วถอดพระเหลืองออกไปได้เลยจ้าไม่ต้องเปล่งวาจาสึกอะไรเชิญเลย เพราะมึงขาดไปแล้วห่มผ้าอยู่มึงก็ไม่ได้เป็นพระ ทำสังฆกรรมอยู่มึงก็ไม่ได้เป็นพระ ไม่มีอะไรเหลือความเป็นพระแล้ว เห็นคุณแพรรี่ว่าบวชเณรได้นะอาจารย์ก็บวชเณรได้ไงก็เณรไม่ใช่พระทำไมจะบวชไม่ได้ กูไม่ได้พูดนี่ว่าห้ามบวชเณรแต่ห้ามบวชพระ สามเณรไม่ใช่พระ สามเณรยังเป็นอนุปสัมบัน เป็นเหมือนเราเลยแต่แค่อะไรรักษาศีล10 ข้อ10 ประการนุ่งเหลืองห่มเหลืองนุ่งผ้าย้อมฝ่าบิณฑบาตเลี้ยงชีพแต่ไม่นับเป็นพระไม่มีพรรษา สามเณรไม่นับพรรษานะบวชมา10 ปีก็ไม่นับพรรษา จะบวชมาก่อนพระนานขนาดไหนก็ตามก็ต้องกราบพระเพราะอะไรก็ไม่มีพรรษา